เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Survive The Night ครับทุกคนอาจจะแปลกใจว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มา 7 Day นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Survive The Night ก็เป็นเกม Survival นะครับน่าจะเป็นซอมบี้ด้วยใช่ไหมคือผมเนี่ยเคยซื้อมาเล่นครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนที่มันวางขายตอนแรกเลยครับแต่ประเด็นคือตอนนั้นเนี่ยมันเกมมันเน่ามากนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างครับมันยังไม่ได้ถูกพัฒนาซึ่งก็เวลาผ่านมานานพอสมควรแล้วนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็โดยตัวเกมเนี่ยมันมีความน่าสนใจในตัวมันอยู่แล้วอะคือผมชอบเล่น Survival อยู่แล้วนะครับแล้วภาพก็ไม่ได้แย่นะภาพก็โอเคแล้วก็ระบบเกมก็น่าสนใจนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลองเปิดประสบการณ์ใน Survive The Night ครั้งแรกนะครับผมหลังจากที่เวลาผ่านมาค่อนข้างนานนะครับตอนนี้เนี่ยรีวิวเกมล่าสุดก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะก็เราลองมาเล่นกันดูเลยแล้วกันนะครับอ่ะกด Play ตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของ Quick Start อยู่นะครับเฮ้ยทุกคน First Impression ของผมเลยนะครับผมความรู้สึกแรกของผมในการเข้ามาเล่นนะตอนนี้นะผมรู้สึกว่าเหมือนเกม Mist Survival เลยน่าจะเป็นเกม Engine เดียวกันเปล่า เอาล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีจับมือถือแขนด้วยเฮ้ยมีความรู้สึกด้วยนะโอ้ย น้องไก่เลยครับเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเดินตามเข้าไปตรง Quick Start ตรงขวามือนะครับนี่ครับมี interface ขึ้นมานะครับต่างๆนานาต้องกดตัว F ค้างนะครับเพื่อที่จะดูนะครับแล้วมันก็จะหายไปเฮ้ยดีว่ะ โอเคอย่างแรกเลยเขาบอกให้เราไปหาเส้นทางครับ จัดไปเลยครับพ่อหนุ่มเส้นทางเฮ้ยนี่คือต้นอะไรเราสามารถที่จะเก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่เขาบอกเส้นทางอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้มีป้ายบอกด้วยครับโอ้ยเขามีไฮไลท์บอกด้วยครับต่อไปก็คือเก็บ ไม้กดตัว E เพื่อโฮ แล้วก็เก็บจากท่อนไม้อย่างนี้เลย <laughs> ได้เป็นไม้ท่อนมานะครับว้าเฟี้ยวเว้ยเฮ้ยต่อไปก็นะครับผมเป็นในเรื่องของการ craft ของตีนะครับอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตเรา craft ยังไงวะกด craft ตัว I ไหม เราไปที่ในเรื่องของการ craft นะครับโอ้โหหน้า craft แม่งค่อนข้างที่จะงงนะเพราะว่าตัวหนังสือเขาจะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราต้องทำการ craft ในส่วนของ ที่ตีใช่ไหม craft ในตัวได้เลยไหมหรือว่าต้องไปมี อะไรต่างๆอย่างเช่นโต๊ะ craft อะไรอย่างงี้เป้าเอ่ยเฮ้ย เราสามารถที่จะ search ได้ด้วยเหรอครับว่าในนี้มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อย search แล้วกันเราทำตาม quest เข้าไปเขาจะได้พาเราไปในจุดที่ดีๆนะครับอย่าไปนอกเรื่องนะ craft ยังไงเอ่ยนะครับเราอยากที่จะ craft เมื่อกี้เราได้ไม้มา1อันใช่ไหมเราต้องหาของก่อนหรือใช่ไหมเนี่ย แล้วผมจะ craft ยังไงเอ่ยหาของปุ๊บ ได้หนังมานะครับผมแล้วก็เต็นท์นี้ล่ะ ปุ๊บไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่เศษผ้ามาครับเอ้ยขวดน้ำเก็บได้ปะครับเนี่ยเอ้ยกด E take มาเรียบร้อยครับ โอ้ย สามารถหยิบยกอย่างนี้ได้เลยเหรอครับเนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยไงเอ่ย คลิกขวาปล่อยนะครับเอ้ยอารมณ์เหมือนเกม mist survival เลยครับอันนี้คือกล่องกระสุนนะครับเฮ้ย มาเก็บมา โอเคเรียบร้อยอันนี้คือเราเก็บได้นะคลิกทีเดียวน่าจะเป็นการเก็บเรียบร้อยครับประเด็นคือผมจะ craft ของต้อง craft ยังไงเอ่ยเขาให้ craft อาวุธต้องเป็นอันนี้เหรออันนี้คืออาวุธใช่หรือไม่ฮะโอ้โหเดี๋ยวนะอ๋อการ craft เนี่ยเราอยาก craft อะไรเราก็พิมพ์ไปเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห advance จัดนะครับนี่ไง wooden craft ครับอ๋อได้แล้วนะครับแล้วทำไงต่อเราก็ทำการ craft ต้องการ อะไรไหมเขาต้องการไม้ใช่ไหมซึ่งผมจะเริ่ม craft ตรงนี้อ่ะใช้เวลา3 2 1 ปิ้งเรียบร้อยครับได้ craft item แล้วโอ้โหแต่ว่าทีนี้เราจะดูทั้งหมดยังไงว่าเรา craft อะไรได้บ้างโอ้โหดูดิ แน่มันมีของให้ craft เยอะครับแต่ว่าไม่มีรูปตัวอย่างนะอันนี้น่าเป็นข้อเสีย โอเคต่อไปก็ทำการ craft bandage ตามที่ลูกพี่เขาสั่งมานะครับ craft bandage ไปเราไปที่ craft แล้วก็พิมพ์ว่า bandage นี่จ้ะเรามีเศษผ้าอยู่นะเราก็น่าจะ craft ได้ ติ๊กตอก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 เรียบร้อย ได้แล้วครับต่อไปก็เป็นการเก็บในส่วนของเหล็กนะครับ และแป๊บหนึ่งนะผมจะ equip ของยังไงเอ่ยอ๋อนี่ไงผมมีของอยู่นะครับอันนี้คือ wooden club ที่ผม สร้างมาเหรอเมื่อกี้เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะเฮ้ยใช้ได้นะครับเนี่ย มีตีเล่นด้วยเฮ้ยมีท่าทางด้วยว่าเฮ้ยผมชอบอ่ะเอาล่ะอันนี้เป็นเศษเหล็กนะครับเราสามารถเก็บเหล็กได้นะตรงนี้ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะต้องทำการ craft ในส่วนของอาหารแล้วก็เก็บน้ำแล้วก็เริ่มจุดไฟนะครับโอ้แสดงว่านี่ก็คือแคมป์ tutorial ของเราน่ะสินะ <laughs> มันช่างดูเพียบพร้อมไปหมดเลยนะครับสำหรับ Quick Start เอาล่ะเราจะเริ่มกันในเรื่องของการ craft ในส่วนของจัดไปเป็นกระป๋องอ๋อที่เก็บน้ำนะครับเป็นกระป๋องน้ำมันใช้อะไรครับเอ่ยเขาไม่ได้บอกเราใช้อ๋อใช้ scrap metal ซึ่งเราไปเก็บมาจากล้อรถเมื่อกี้เอ้ยเริ่มสนุกละเริ่มเข้าใจเกมเริ่มสนุกละตอนแรกอาจจะงงๆนิดนึงแต่พอเริ่มรู้เริ่มสนุกแล้วอ่ะผมได้แก้วน้ำมาแล้วครับต่อไปไปเก็บน้ำ น้ำอยู่ตรงไหนล่ะนี่ตรงไหนเราจะมีน้ำเดี๋ยวนะผมว่าจะต้องมีแหล่งน้ำถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการตักน้ำ ซึ่งแหล่งน้ำเนี่ย มันจะต้องอยู่ กระต๊อบข้างหน้าหรือเปล่าเฮ้ยเศษเหล็กพวกนี้ผมเก็บได้ปะเอ้ยเก็บเศษเหล็กมาดิ นี่แน่ เก็บมานี่แน่มันเก็บได้เรื่อยๆไหมอ๋อ โอเคเราเก็บได้แค่ทีเดียวนะครับ ผมอยากได้น้ำครับทุกคนนะตรงนี้เนี่ยคืออู่ข้าวอู่น้ำใช่ไหมเนี่ยข้างหน้านี้มีกระต๊อบเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงนี้นะคือน้ำของเรานะเขายังไม่ได้บอกให้เราเดินไปไหนเลยครับเอ้ยนี่คือแคมป์ไฟ ผมว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องสิงสถิตอยู่นี่คือถังน้ำใช่หรือไม่ ผมว่าน่าจะใช่นะครับกด search เราก็จะได้น้ำสกปรกมา what ไอ้นี่ก็ยังคงตีเล่นอยู่นะครับนี่เอาล่ะต่อไปก็มาทำการ craft แคมป์ไฟนะครับเอาล่ะทีนี้เข้ามาที่แคมป์ไฟครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนะก็คือไม้ทั้งหมด10นะครับแล้วก็ถ่านหินทั้งหมด5นะครับแล้วก็ tinder นะครับไอตัวจุดใช่ไหม1อันซึ่งเรามีน่าจะมีไฟแช็กอยู่เปล่านะครับเขาต้องการถ่านหิน5ต้องการไม้10บระเราจะไปหาไม้มาจากไหนล่ะนี่ครับนี่ ต้นไม้สามารถที่จะเก็บได้ไหมลองดูสิ ต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดลองดูไอ้พวกนี้สิน่าจะเก็บได้ Search ได้มาแล้วนะครับผม แต่มันต้องใช้ถึง10อันเลยเดี๋ยวทีนี้ผมก็ต้องขอดูก่อนว่าเราเก็บไม้ไปได้เท่าไหร่ครับตอนนี้เนี่ยผมได้ไม้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยผมขอดูในตัวผมแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามีไม้ทั้งหมด1อัน <laughs> ทำไมมีน้อยจังเลย นี่เราต้องเดินเก็บอย่างนี้ใช่หรือไม่เราไม่มีอุปกรณ์ในการฟันน่ะ มันไม่น่าจะใช้ฟันได้ครับเพราะมันเป็นที่ตีนะครับแต่ว่าตรงนี้ท่อนไม้ค่อนข้างที่จะ เยอะเอาเรื่องนะครับอาจจะหาเก็บแถวๆนี้ได้อยู่นะครับเนี่ยดูสิก้อนหินล่ะเราสามารถที่จะเก็บก้อนหินจากได้เลยไหมไม่น่าได้ <laughs> อาจจะต้องหาเอาตามพื้นเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วครับก้อนหินนะ ใช่ป่าวะ ถามจริงนะเก็บไม่ได้เหรอเนี่ยโอกาสมันละอะไรเฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ เก็บไม้ให้ได้10อันก่อนครับนี่ครับเราก็ต้องหาลื้อไม้ตามขอนไม้อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็10อันเอาล่ะเดี๋ยวผมเก็บเผื่อไปเลยแล้วกันเผื่อมันต้องการให้ผมเก็บอีกอุ้ยตรงนี้มีสร้างต้นไม้ค่อนข้างเยอะครับมาเก็บให้หมดเลย นี่แน่เผื่อมันต้องการให้เราไปใช้คราฟอะไรอีกก็จะได้ไม่ต้องเดินเก็บนะแม่งไกลเหลือเกิน เฮ้ยเดินไปเดินมานี่ความหิวผมลดเหลือเท่าไหร่เนี่ยค่าน้ำ88ครับค่าความหิว63ชิบหายแล้วผมก็ต้องกินข้าวกินน้ำเหมือนกันนี่หว่าลืมไปเฮ้ยไอ้ quick start ของเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหิวข้าวหิวน้ำเพิ่มเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมมีไม้ add ไป7อันละตอนนี้เราก็ add เพิ่มให้ได้ครบ10เย่เรียบร้อยอ๋อคือเราเลือกได้เหรอว่าเราจะจุดไฟด้วยถ่านหินหรือว่าไม้เราก็สามารถที่จะเริ่มจุดได้เลยใช่ไหม เอาละเรียบร้อยยาฮูเฮ้ยมันยังดีอะไรขนาดนี้เฮ้ยไฟลุกโชน เอ้ยเดี๋ยวคือบ้านมึงไม่ไฟไหม้เหรอว่าอย่างเงี้ย <laughs> คือไม้ต้องไหม้แล้วเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นที่ประกายไฟนะครับเก็บมา แล้วทีนี้เนี่ยเราจะต้มน้ำยังไงเอ่ยเพราะตอนนี้เนี่ยน้ำของเรามันค่อนข้างที่จะสกปรกสุดๆไปเลยนะครับ drop น้ำลงกับพื้นเพื่อให้เกิดความร้อนผมว่าไม่น่าใช่นะอุ้ยโดนไฟลวกโดนไฟลวกชิบหายอุ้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 ยเอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ยแป๊บดึงนะครับ ผมจะต้องทำยังไงเอ่ยว่าผมมีขวดน้ำอยู่นะครับผมจะเก็บขวดน้ำคืนยังไงวะน่ะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้วางไอ้เจ้าน้ำของเราเนี่ยบนเขาเรียกว่าอะไรนะ campfire grill แล้วที่นี่มันไม่มี campfire grill เลยหรือว่าเราต้องไปจุดที่ตรงนู้นครับเอ้าแล้วเดินมาทำไมตรงนี้เลยเนี่ยตรงนู้นมันมีแคมป์ไฟอยู่นี่ผมจำไม่ผิดนะ ชิปหายละ ผมหยุดก่อนได้ไหมเดี๋ยวนะผมว่านะตรงนู้นมันมีตะแกรง ผมว่าตรงนู้นน่าจะใช้งานได้ดีกว่า แล้วทำไมมัน quest มันพาเรามาที่ตรงนี้ครับ นี่ไง นี่ไงตรงนี้แหละคือตะแกรงทำไมมันทำอย่างนี้กับเรานะแล้วให้เราไปจุดไฟอยู่ตรงนู้นตั้งนานนะครับน่าจุดเลยเอาจุดไม่ได้เหรอเราต้องมีอะไรก่อนไหมเนี่ยต้องมีไม้เหรอโอเคใส่ไม้ก็ไป7อันได้ไหมพอจะจุดไฟได้ไหม เอาได้นี่โอเคจุดไฟได้นะครับเอาแล้วฝนหยุดพอดีอ๋อจุดไฟได้ครับแม้ฝนตกนะครับมันจะต้องมีเรียกว่าที่วางอย่างนี้สินะครับถึงเรียกว่าถูกต้องนะครับผมเราจะมาต้มน้ำกัน part แรกก็คือ part การtutorial survival นะครับซึ่งแม่งยากชิบหายในการเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะต้องโฮแล้วก็เอ้า จะดับไฟทำไมเนี่ยโหชิปโหตัวจุดเราก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วยดิ พูดละขึ้นเลย ตอนนี้เนี่ยน้ำของเราบอกเลยว่า drop ลงกับพื้นแล้วเราก็ต้องทำการ กดโฮอีไหม เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะแดกน้ำโอ๊ย มึงแดกน้ำสกปรกไปแล้วเพื่อนชิปหายแล้วอ้วกแตกแน่ๆฮะ <laughs> คือเมื่อกี้ผมจะหยิบของไงครับเฮ้ยแป๊บนึงนะแล้วมันลากแป๊บหนึ่งเดี๋ยว คือผมเนี่ยจะทำการหยิบอ๋อเอ้าเมื่อกี้มันหยิบไม่ได้ว่ะมันเสือกจะกิน นี่ไงเราสามารถต้มน้ำได้ครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมกินน้ำเน่าไปชิบหายละ <laughs> ผมต้องไปกรอกน้ำมาใหม่ครับโอ้โหแล้วตอนกลางคืนด้วยชิบหายมองอะไรไม่เห็นเลยครับทีนี้โหตอนกลางคืนมันมืดจริงเดี๋ยวผมต้องมาตักน้ำอีกหนึ่งรอบครับเพื่อที่จะทำ quest ต้มน้ำให้เสร็จแต่ผมรู้แล้วมันต้มยังไงอ่ะขอน้ำหน่อยครับ โอเคเราได้น้ำสกปรกมาอีกแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปทำการต้มน้ำให้จงได้นะครับผมแล้วก็ทำการ craft sleeping bag ตอนนี้เนี่ย quest เนี่ยมันทำให้ผมอยู่ช่วงกลางคืนแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเดียวดายนะตรงนี้นะครับ <laughs> บอกเลยว่าแม่งทำเวลาโคตรนานเอาล่ะเราต้องทำการวางก่อนไหมวางพลึบ แล้วผมจะต้องทำการหยิบขึ้นมาครับ หยิบยังไงวะเนี่ย กด E ทีเดียว เฮ้ยทำไมกด E แล้วมันไม่วางอะครับแล้วผมจะวางยังไงครับเนี่ยผมขึ้นไปยืนบนตะแกรงจะเป็นอะไรปะ อ้าว ได้นี่หว่าโอเคถ้าอย่างนี้ก็โอเคล่ะ เอาละครับวางอย่างนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะอุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือต้มจริงหรือตลก ต้มจริงหรือตลก อุ้ย มันต้มเหรออันนี้คือเรียกว่าต้มใช่ไหมทุกคน <laughs> เรียกว่าต้มใช่ไหมเดี๋ยวนะไอ้นี่ก็ตีไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะถือมึงถืออย่างอื่นได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวนะอันนี้คือผมทำถูกวิธีใช่ไหมครับ เอาละผมไม่รู้ละผมเดินเก็บของก่อน เนี่ยมีของกระสุนเก็บมาให้หมด เอาละเป็นอย่างไรเอ่ยหูไฟมันลุกโชนขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ชิบหายละผมว่ามันแปลกๆนะครับเนี่ย เฮ้ยเก็บมาก่อนผมว่ามันแปลกๆละไม่ใช่ละ อ๋อหรือว่ามันต้องใช้ไอตัวกระบอกน้ำอันนี้ไปการกรอกน้ำครับเอ้าแล้วผมกรอกยังไงอะเมื่อกี้เดี๋ยวนะมันต้องเอาอันที่กรอกได้สิอันนี้มันเป็นเรียกว่าพลาสติกนะครับไม่น่าจะกรอกได้อะผมว่านะ <laughs> เฮ้ยมันช่างยากลำบากจริงๆเลยนะครับเกมนี้เนี่ยเอาละครับผมกลับมาที่ไอ้เจ้าอันนี้หนึ่งรอบอาจจะมืดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ เราต้องกด E ค้าง ไม่สิเราต้องเอาอันนี้มาตักนะครับผมเป็นกระบอกน้ำซึ่งเราน่าจะตักได้ไหมอ๋อผมมี2อันเว้ยทุกคน อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วทุกคนผมมี2อันครับมันมีขวดน้ำโง่ๆ1อันครับกับไอ้เจ้า กระติกน้ำอ๋อมันต้องเอาอันนี้แหละไปทำการเรียกว่าต้มน้ำโอ้โหเมื่อกี้กูเอาขวดพลาสติกไปวางก็ว่าแล้วทำไมไฟลุกโชนเลยมึงเอ้ย <laughs> แป๊บนึงนะแล้วผมเนี่ยสามารถที่จะเปิดไฟฉายได้ไหมผมมีไฟฉายครับ นี่ไม่ใช่นี่มันเป็นสวิตช์ไฟอ้าวไม่ใช่ไฟฉายนะมันเป็นสวิตช์ไฟเฉยเหรอแล้วผมเก็บมาทำไมวะ แต่เอาเถอะไปอ๋อนี่ไงผมมีไฟอยู่นี่เปิดได้ใช่ไหมอ่ะ ทำไมกูไม่เปิดตั้งแต่แรกครับนี่ เอาล่ะผมบอกเลยว่าเป็นเกม survival ที่เหน็ดเหนื่อยใช้ได้นะครับเนี่ย <laughs> เอาล่ะผมเริ่มสนุกกับมันแล้วก็เริ่มเครียดกับมันอ่ะ drop อันนี้ก่อนเราจะทำการหยิบยังไงเพื่อไปวางไว้อ๋อนี่ไงทุกคนเรามายืนใกล้ๆเนี่ยเราสามารถที่จะกดต้มน้ำได้เลยนะครับ โช จริงๆมันก็ง่ายนะครับแต่ผมทำให้มันยากนะครับเนี่ยแต่ว่าไอ้ขวดน้ำอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าทำการต้มได้อะนะ ดูสิเพราะว่ามันเป็นพลาสติกอะต้มไปน่าจะพังครับก็เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้งานได้นะครับแล้วมันต้มนานไหมเอ่ย นี่ไงทุกคนนี่คือกระติกน้ำของเราครับหูมันต้องรอนานขนาดนี้เลยเหรอกว่ามันจะเรียกว่าใช้เวลาเดือดนานเหมือนกันนะครับเนี่ยบอกเลยว่าทำไมมึงไม่วางข้างบนวะเพื่อน <laughs> ผมถามแค่นั้นแหละคือมึงต้องไปวางอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับเก็บมาก่อนได้ไหม คือต้องไปวางตรงนั้นเลยเหรอทำไมวางข้างบนไม่ได้เหรอครับเนี่ยมันต้องอย่างนี้สิทำไมมึงไม่วางข้างบนมึงไปวางข้างล่างทำไมเมื่อกี้ โอ้โหนี่ไง เกมยังคงมีในเรื่องของบั๊กอยู่นิดนึงครับแต่ก็ถือว่าสนุกดีว่ะ นี่คือ tutorial อันเดียวนี่ทำให้ผมนี่ได้1 part เลยนะคือแม่งยากจัดนะครับเอาละครับผมเสร็จเรียบร้อยในการต้มน้ำหมูควันขึ้นแล้ว จัดไปเก็บมา เนี่ย โอ้แค่ต้มน้ำกูก็ปวดหัวแล้วครับ เอาล่ะต่อไปก็คือการ craft sleeping bag เดี๋ยวเราไปดูซิว่า craft sleeping bag ไงตอนนี้ร่างกายผมหิวข้าวหิวน้ำไหมเนี่ย ตอนนี้น้ำไม่เท่าไหร่ แต่ว่าน้ำติดลบ16ไม่รู้เผลอไปกินน้ำสกปรกมาหรือเปล่า อาหารเนี่ยอาจจะหิวเล็กน้อยไอ้ส่วนอันขวามือ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ เอาล่ะดูซิการ craft sleeping bag ครับยังไง sleeping bag นี่เลยน่าจะ craft ได้ครับ เขาต้องการในส่วนของ เศษผ้าสะอาดนะครับ3อัน ซึ่งเรามีเศษผ้าสะอาดอยู่6อันเลยนะครับอู้ครับมาเลย sleeping bag ครับ บอกเลยว่า part เนี้ยวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ทำอะไรแน่ๆล่ะอ่ะเรียบร้อย Quick Start Complete เย้ ในที่สุดนะครับผมก็ผ่านมันไปได้สักทีนะครับผมกับ Quick Start นะตรงนี้นะครับ ใช้เวลายังนานนะครับในการ Quick Start แหละ เฮ้ยแต่ตรงนี้เนี่ยผมมีของที่สามารถที่จะเก็บอะไรได้ด้วยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ flashlight เหรอ เอ้ามันตกอยู่ตรงนี้ครับ โอ้แล้วมันใช้ยังไงอะ flashlight อะ นี่ไงมีการชาร์จแบตนะตรงนี้แต่เราไม่มีแบตเตอรี่อะนะ เฮ้ย ไฟดับเฉยกดตัว V ใช่ไหม ไฟฉายขยายส่วนสิท่า เรียบร้อยไอ้ขวดนี้ผมสามารถเก็บไปได้ไหมเนี่ยอู้ตรงนี้มีเศษไม้ครับ เก็บได้ปะ โอเคอ๋อมันเป็นเศษไอ้นี่ครับเอาไว้จุดไฟนะครับเย้สุดยอดเลยไม้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเก็บไปด้วยนะครับอ่ะเก็บไปด้วยตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมแคมป์ไฟตรงนี้ <laughs> เป็นเถ้าถ่านไปเรียบร้อยละ ทั้งคืนนะครับเอ้ยรู้สึกว่า เช้าตรู่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับอ่ะทีนี้แหละเราก็จะได้ไปผจญภัยกันอย่างเต็มที่ครับเดี๋ยวผมขอเดินดูของตรงนี้ก่อนนะครับวันที่2ผ่านไปเป็นยังไงเอ่ยเรายังไม่ได้คิวซอมบี้นะครับระยะทาง เดี๋ยวนะเดินทั้งหมดผม 2,000 กว่าเมตรเลยเหรอคือ2กิโลกูเดินไปวนมาแค่นี้2กิโล เอาล่ะเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับขอเคลียร์ของตรงนี้หมดก่อนนะครับเพื่อให้ไม่ตกหล่นอะไรครับ เดี๋ยวเดินไปแล้วจะเสียใจที่หลังครับเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรแล้วไหมแถวๆเนี้ย เข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้เนี่ยเราต้องหา map นะครับ Find map in shop and bus ต้องไปหา map ในรถบัสนะครับหรือน่าจะเป็น shop อะไรเงี้ยร้านขายอุปกรณ์ เอาล่ะทีนี้เนี่ยเราจะได้ทำการผจญภัยจริงๆแล้วครับผมจัดไป let's go